สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลนะครับคู่เอกประจำรายการในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่สนามนานาภาควิหารแดงสระบุรีนะครับเป็นการพบกันระหว่างบ้านสวนน้องบีไวท์พบกับก้าวไทยสังกัดมหาเฮงวู๊ดชิพชิงเงินรางวัลกันถึงสองล้านสองแสนบาทนะครับกำหนดชนกันห้ายกไก่คู่นี้เป็นไก่พม่าชนพม่านะครับมาฟังข้อมูลทางด้านบ้านสวนน้องบีไวท์ไก่ชื่อเจ้าริกเตอร์ไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกเกิดทางทีมงานบ้านสวนเองเลยนะครับพ่อเป็นเจ้าเยียบอยแม่เป็นไก่ที่เสี่ยบอยซื้อยกคอกมานะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแล้วเอามาผสมกับเจ้าเยียบอยไว้ เจ้าริกเตอร์เป็นไก่ จับเตะเช็คครั้งแรกเก่งนะครับตีไก่นวมตาบอดสองข้างเลยนะครับและเขาก็ซ้อมอยู่ที่ซุ้มประมาณสาม สามสี่ครั้งก็ออกประกาศหาคู่หนุ่มๆด้วยกันนะครับชนยกละแสนนะครับแต่ก็ไม่ได้คู่นะครับก็ให้ลูกน้องเอาไปเปรียบไล่แข็งหน้างานนะครับข้างละพันชนะไม่จบอันมาแล้วก็เลี้ยงออกหาคู่ ไปได้คู่ข้าง ละ สองพันสอง ครับ เล่นนอกกันเยอะมากนะครับเล่นนอกกันยับเลยครับแต่ไปชนะยกสามนะครับพอชนะเสร็จก็ทำเนื้อทำตัวหาคู่ชนจนมาได้คู่ชนในไฟนี้นะครับแล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านเก้า ไทยฟาร์มสังกัดมหาเฮงวู๊ดชิพไก่ชื่อเจ้าสาออกศึกนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่เสี่ยบอลมหาเฮงวู๊ดชิพนำเข้ามาด้วยค่าตัว สองแสน บาทสถิติชนะมาสี่ไฟนะครับเสี่ยบอลเห็นสองไฟหลังนะครับชนะอันกำหน่อยและไม่จบอันมา ส่วนสายพ่อสายแม่เขาไม่ได้ถามนะครับคือว่าเขาชอบเขาซื้อมานะครับพอได้ตัวมาก็เตะชนะเสี่ยบอลบอกว่าชอบมาก แล้วก็เลี้ยง อยู่ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็ออกหาคู่ก็มาได้คู่ชนในไฟนี้เลยนะครับอันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆสองตัวก็ฝากติดตามไว้ด้วยถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ